แหนมหมูแหนมเนื้อครับทุกคนสวัสดีครับ วันก่อนเห็นพี่อ้นสี่พันเขารีวิวนะครับของพี่แจ็คฟินิกโฟนิกอะครับที่เขาเป็นช่างตัดผมอะครับทุกคนกี้ก็เลยสั่งมากินว่าพี่อ้นสี่พันอะชอบมากอะไรอย่างเงี้ยกี้ทำไม่ถนัดแบบดิบนะครับก็เลยทำเป็นสุกห่อใบตองมาแบบนี้นะครับทุกคนอุ้ยเขาขายไม่แพงนะ อันดับแรกนะ ยังไม่พูดถึงรสชาตินะครับสิบห้าบาทนี่คือห่อเบลุ่มอย่างนี้เลยครับทุกคนเออถือว่าใหญ่นะครับทุกคนอันนี้แหนมหมูแหนมเนื้อเออเนื้อเนื้อยี่สิบมั้งแล้วก็ไอไอหมูอ่ะสิบห้าบาทอันนี้ไม่ได้สปงสปอนอะไรนะครับเขาก็จะมาเป็นแบบนี้ครับทุกคนแต่ว่ากี้ไม่ถนัดนะครับแต่เดี๋ยวกี้จะชิมให้ให้ทุกคนได้ได้รู้รสชาติกันหน่อยนะครับสั่งมานี่เป็นกล่องมานะครับป่ะทุกคนกินกันเลยกินกับแบบส้มผักนอนนี้นะครับอืม วันนี้มีกระติบข้าวเหนียวมาด้วยนะครับฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วยนะครับทุกคนอืมมาขอกินแบบสุกก่อนเลยละกันนะครับที่เราถนัดอืมเราก็จะเราก็จะขอรีวิวเป็นแบบสุกสุกสุกนี่แหละนะครับทุกคนเพราะว่าเราชินกับการกินแหนมสุกเนาะอืม อืมแต่ชิ้นใหญ่จริงสิบห้าบาทอ่ะ อืม พริก อืม รสชาติ มันก็เปรี้ยวเป็นแบบแหนม แต่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวโดดอย่างเดียวครับทุกคนมันมีเปรี้ยวมีนัว อืม อืม อีกหนึ่งคำเอาเนื้อเอาเนื้อ เดี๋ยวจะสรุปให้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับแต่ว่าคือดูทุกคนใส่พวกกระเทียมใส่พวก เครื่องมาแน่นๆอืม เนื้อยี่สิบ แถวบ้านกี้นะ ยี่สิบบาทบางทีแผ่นบางนิดเดียวอืม เนื้ออร่อย ความเปรี้ยวเนี่ยมัน มัน เราสามารถทิ้งไว้ให้มันเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยได้เนอะทุกคนเนาะ กับส้มผักกับแจ่ว อืม หมูก็จะมีความเป็นแบบเนื้อหมูหนังหมูแบบในปริมาณสัดส่วนที่เขาเรียกว่า ดีไม่ได้แบบ มีแต่หนังหรือมีแต่หรือมีแต่เนื้อ โดยส่วนตัวนะครับ อร่อย แต่ไม่ถึงกับขนาดแบบหืม ตาลุก ก็มันก็มีความเป็นแหนมที่รสชาติดีเลยครับอืม ก็แหนมอะเนาะมันจะเป็นแบบ รสชาติแบบดีขนาดไหนได้อะทุกคนมันมันก็คือความดีในความเป็นแหนมอะ กินเพลินๆดี กับข้าวกินกับแกล้ม กับแจ่ว อืม เดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าอืมต้องกินดิบสิอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งเลยนะที่รู้สึกว่าคุ้มมากคือขนาดครับสิบห้าบาทได้ใหญ่มากพริกสองลูกแบบนี้ อืม มากินดิบให้ หนึ่งคำ อย่างอื่นกินดิบแต่แหนมไม่ค่อยกินครับ อืม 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 แบบดิบอร่อย <laughs> ก็เหมือนกัน นี่หนังหมูกรุบกรุบ แต่ได้เยอะ ได้เยอะจริง ชิ้นเบลิ่ม บางทีช่วงนี้กี้อยู่บนอย่างเงี้ยครับ อืม อุบลยังหาซื้อยากเลยครับแบบนี้ อืม แบบดิบก็จะมีความนุ่มๆ อันนี้แบบห่อใบตองมา อืม แบบสุกก็จะมีความแบบหอมรสชาติแบบ ความกริลความเผา ที่เอาเข้ามาอบลมร้อนนะครับอืม ไม่ได้ย่างแบบ ย่างไฟ ก็อร่อยเหมือนกัน อืม อืมแบบดิบก็อร่อยนะ แน่ไหนว่าไม่กินดิบ <laughs> อืม หาแจ่วมานั่งกินด้วยนี่แบบ เลิศ กี้นี้นอกจากทำหน้าที่ป้ายยาคนอื่นเวลาหาอะไรมากินแล้ว กี้ก็เป็นทาสการตลาดเหมือนกัน ไม่ใช่การตลาดหรอกเราเห็นใครกินแล้วน่าทานกี้ก็สั่งตามบ่อยครับ เราก็อยากรู้นะรสชาติมันเป็นยังไง แต่พี่อ้นสี่พันชอบมาก แต่สำหรับกี้คืออร่อยนะ คุ้มค่าด้วยไม่แพง ถามว่าจะสั่งกินอีกไหม คิดว่าสั่งถ้าเกิด อยากกินแหนม เพราะนี่ก็เป็นคนชอบกินแหนมอยู่เหมือนกันครับเอามาแบบข้าวผัดแหนม ไข่เจียวแหนม บางทีเห็นพี่แจ็คฟินิกซ์เขาไลฟ์ขายของก็ยังคิดนะ โอ้พี่แจ็ครวยขนาดนี้ ยังมาทำแหนมขายอีกเหรอครับแล้วก็ดูแบบว่าไม่ได้ขายเอากำไรเยอะขยันมาก ทำไมเรา ไม่ขยันแบบพี่เขาบ้าง <laughs> เราก็ขยันแหละ แต่เรารู้สึกว่า เราทำแบบ ไม่ทำเยอะอะ <laughs> ทำไปด้วยพักไปด้วย <laughs> หมูยอครับ อืม อร่อย สรุปกินแบบดิบอร่อย ไม่คาว อืม หลายคนก็บอกว่า กี้เป็นคนแบบ กินอะไรก็เป็นตาแซบเนาะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็คือมีหลายอย่างนะที่กี้ซื้อมารีวิวหรือบางทีกี้เข้าร้านไปแล้วนะครับ ถ่ายกี้ก็จะถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ แม่คงแม่ค้าทางเดินเข้าร้านนู่นนี่นั่น เวลาไปกินข้าวที่ร้านอาหาร แต่กี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าไปแบบคุยกับแม่ค้าอะไรเท่าไหร่ก็คือให้เป็นไปตามธรรมชาติของเขา แล้วพอดีถ้ามีบางทีแบบ รสชาติมันไม่ได้อ่ะ กี้ก็คือไม่ถ่ายต่อเลยนะครับแล้วก็ลบลบไฟล์ที่แบบถ่ายอินเสิร์ตหน้าร้าน ตอนเดินเข้ามานู่นนี่นั่นถ่ายลบออกเลยครับ ไม่ลง ไม่ถูกปากเรา เพราะว่ากี้ก็รู้สึกเหมือนกับพี่มาวินแล้วก็รู้สึกว่าเออพี่มาวินก็คือแบบต้นแบบแบบฉบับนะ เราไปฟังเขาแล้วแบบแนวความคิดตรงกันว่า ไม่ชอบเราเราไม่ชอบ ก็ไม่ใช่ว่าของเขาจะแบบไม่ดี หรือ ไม่อร่อยสำหรับทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันจริงๆ ไม่ชอบเราเราก็แค่ไม่ชอบจบไป แม้กระทั่งอาหารบางอย่างของกี้กี้กินแล้วกี้รู้สึกไม่ชอบกี้ก็ไม่ลงครับยกเว้นเป็นแบบเอ้ยอยาก react ว่าเป็นของใหม่ๆเช่นของใหม่ๆในสังคมไทย ปู ขนมปัง กุ้งแดงสเปนอะไรเงี้ยเอออันนั้นคือเราสามารถ react ตามความเป็นจริงได้ เพราะเราไม่ได้ ไม่ได้ไปกินร้านใดร้านหนึ่งแต่เราแบบว่า ทำ react กับอาหารชนิดนั้นๆอย่างเงี้ยครับอืม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวกี้ไปกินต่อหลังบ้าน วันนี้ก็มารีวิวแล้วก็มากินข้าวเป็นเพื่อนกับทุกคนนะครับ อร่อย ยังไงก็ ไปลองหากินกันได้นะครับทุกคนวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย